ได้กระดูกหมูอ่อนมานะคะ วันนี้เดี๋ยวจะทอดกินกับส้มตำจ้า ใครชอบกินเหมือนกันบ้างคะ ส่วนกระดูกหมูอ่อนนะ ตรงนี้มันเป็นส่วนของกระดูกใบพายนะคะ ก็จะอร่อยกว่ากระดูกหมูธรรมดาค่ะ ก็เลยเอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็เอามาหมัก หมักเสร็จก็เอามาทอดให้เหลืองแบบนี้เลยค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ แถวบ้านนะคะ ร้านที่ขายหมูอะจะไม่ค่อยมีกระดูกใบพายเท่าไหร่ค่ะ นานๆจะเจอสักทีนึง วันนี้ก็เลยเอามาทอดกินกับส้มตำดีกว่า ส้มตำนี้ไม่ได้ตำเองนะคะ ซื้อร้านประจำมาค่ะ ร้านนี้อร่อยถูกปาก แล้วก็ดำๆข้างบนนั้นคือเม็ดพริกไทยนะคะ ที่เก็บแช่ตู้เย็นไว้นานโขแล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็เลยจะเอามาทานกับข้าวสวยนะคะ ใครเป็นเหมือนกันบ้างคะ ทานส้มตำกับข้าวสวยอร่อยนะคะ บางคนก็เอาไปทานกับข้าวเหนียวร้อนๆใช่ไหมคะ แต่ว่าสายรุ้งเนี่ยไม่ได้มีข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ไม่อยากทานข้าวเหนียวเยอะด้วย เพราะว่าท้องอืด ก็เลยทานกับข้าวเจ้าเนี่ยแหละค่ะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ วันนี้จะเจริญอาหารอีกเช่นเคย